คอนโด ไอริส เวสท์เกต ใกล้ทั้ง MRT คลองบางไผ่ ใกล้ทั้งเซ็นทรัลเวสเกต ห้องนี้อยู่ตึกหนึ่งชั้น หก ฝั่งวิวทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ เป็นแดดช่วงเช้ากำลังขายอยู่ราคาดีมากๆ แค่ล้านต้นๆ มีแอร์ให้ สอง ตัว มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ ขนาดห้องเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบหก ตารางเมตร ห้องนี้เป็นห้องโล่งๆนะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วน เหมาะสำหรับคนที่มีของเดิมอยู่เยอะ ไม่ต้องการอะไรเยอะ ขอห้องโล่งๆ ห้องนี้ตอบโจทย์มากๆ ในห้องนอนมีแถมเตียงกับที่นอนขนาด ห้า ฟุต มีแถมตู้เสื้อผ้า และแถมม่านสองชั้น ห้องนี้เป็นห้องตึกหนึ่งที่อยู่ใกล้ทางเข้าออกโครงการที่สุด หน้าโครงการมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ พาไปดูบรรยากาศโครงการกันบ้าง ส่วนกลางที่นี่จะมีครบเลยสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามฟุตซอล
โครงการไอริสบางใหญ่หรือไอริสเวสเกตเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจโครงการหนึ่งในนนทบุรีเลยนะ เพราะว่าใกล้ MRT สายสีม่วง สถานีคลองบางไผ่ ใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกต เดินทางสะดวก อยู่ในราคาที่จับต้องได้ล้านต้นๆเท่านั้น เด็กจบใหม่ก็กู้ได้ จะซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่า ก็มีคนพักเต็มตลอดได้ทั้งคู่เลย ใครสนใจนัดดูห้อง สอบถามเรื่องสินเชื่อบ้านก่อนได้ฟรี ทักไลน์มาคุยกันก่อนได้นะ ที่ at the first agent ค่ะ